ตก ฝนริน สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นภาพจากทางบ้านเนาะค่ะ น้องสาวส่งมาให้เบิ่งแหน่ค่ะทุกคน โอ้ย คิดฮอดสามแสบมากๆเลยค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ มีน้องภูผานะคะ แล่นเล่นนะคะ อยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านนะคะเนาะ เจ้าลาเต้นะคะ กะแลงน้อย คาปูชิโน่นะคะ โอ้โห คิดถึงสุดๆเลยนะคะ แล้วก็มีพี่สมดิกด้วยนะคะทุกคน เบิ่งพุ้นนะ ลาเต้ โอ้ย ลาเต้ แม่คิดถึงจังเลย ดูสิ มากินน้ำ กินน้ำในอ่างนะ ลาเต้ คาปู เบิ่งค่ะทุกคน เพิ่นกัดกินยอดหญ้านำเด้อค่ะ โอ้ย น่ารักคักค่ะทุกคน เอ้ย คิดถึงสุดๆเลย เพิ่นก็ยังเฮ็ดโตคือเก่านะคะ ร่าเริงแจ่มใส แล้วก็กินน้ำในอ่างบัวคือเก่าค่ะ <laughs> มีพี่ภูผานะคะ เล่นนำนะคะ หลานชายนะคะทุกคน เล่นแตกสวดๆคือเก่าค่ะ เป็นภาพบรรยากาศนะคะ จากทางบ้านนะคะ ทางบึงกาฬนะคะ น้องสาวนะคะ น้องนกถ่ายมาให้เบิ่งค่ะทุกคน เพิ่นเพิ่งมีเวลาว่างนะคะ ช่วงนี้ช่วงยามไร่ยามนาเนาะ อยู่ทางบ้านฝนก็เริ่มตกดีแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็ฝนก็ตกเกือบทุกมื้อนะคะ น้องสาวว่า นะคะ ข้าวก็กำลังงามนะคะ เบิ่งพุ้นนะคะ เพิ่นมีหมู่ค่ะ หมู่หลายหลายค่ะทุกคน หมู่หลายคักค่ะ อุ้ย นะคะ อันนี้ฝนตกเด้อค่ะทุกคน อันนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ น้องสาวเพิ่นถ่ายนะคะ จากในบ้านนะคะทุกคน พอดีฝนตกนะคะ เพิ่นก็กระดิกหางดิกๆนะคะ อยากไปเล่นน้ำฝนค่ะทุกคน อยากออกไปเล่นนะคะ แต่เพิ่นดีเด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้ย้านคือจั่งแม่โกโก้นะคะเนาะ แม่โกโก้เพิ่นย้านฝนนะคะ ย้านฝน ย้านเสียงฟ้าฮ้อง แต่ว่าเด็กน้อยนี่มักค่ะ น้องสาวว่ามักหลายนะคะ เวลาฝนตกนี่ เอ้ย ดีใจนะคะ อยากออกไปเล่นน้ำฝนพู้นเด้ค่ะ เพิ่นได้ห้ามไว้นะคะ เอ้ย พู้นน่ะ ลาเต้ลูก คิดถึงลาเต้สุดๆเลย กะแหล่งน้อยแม่ก็คิดถึง คาปูชิโน่ ดูสิ โอ้ย นั่งเบิ่งฝนตกไหมคะทุกคน พู้นน่ะ <laughs> น่ารักนะคะเนาะ โอ้ย คิดฮอดแฮงค่ะทุกคน เห็นเพิ่นสดชื่นนะคะ แจ่มใสนะคะ เห็นภาพเพิ่น พู้นน่ะ พู้นน่ะ เจ้าลาเต้เอ้ย เพิ่นเล่น ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะทุกคน เฮาเห็นน้องหมาเฮาเนาะค่ะเนาะ น้องหมาที่เฮาฮักเฮาแพง เห็นเพิ่นมีความสุขนะคะ สนุกสนานร่าเริง ชีวิตเพิ่นโอเคนะคะ เฮาก็ดีใจไปนำเพิ่นค่ะทุกคน อันนี้นะคะเนาะ เป็นภาพจากน้องสาว ช่วงนี้อยู่บ้านก็ฝนตกเพิ่นว่า ยามไร่ยามนาเนาะค่ะเนาะ นะคะ พู้นน่ะ <laughs> กะแหล่งน้อยลูก กะแหล่งน้อยลาเต้ โอ้ย คิดถึงเจ้าลาเต้จังเลย นะคะ มานอน ฝนตกนะคะ <laughs> ฝนตกยังไม่ให้เข้าบ้านนะลูก นั่นว่า เห็นนะ นอนขดนะคะ ฟังเสียงฝนไปเนาะค่ะทุกคน เอ้ย น่ารักคักค่ะ เพิ่นเริ่มปรับสภาพปรับตัวได้แล้วค่ะทุกคน นะคะ อันนี้จะเป็นพ่อถ่ายนะคะ พ่อวิชัยถ่าย อาจจะเวียนหัวจักหน่อยแหน่เด้อค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวนะคะ ที่ลำไยกับอ้ายชายไปหว่านตอนนั้นล่ะค่ะ ตอนที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะทุกคน อันนี้อาจจะเวียนหัวแหน่จักหน่อย ต้องขออภัยนำเด้อค่ะ พู้นน่ะ อู้ เริ่มงามแล้วค่ะทุกคน ข้าวงาม โอ้ย อ้ายชายนะคะ ก็ใช้ได้เด้อนี่ค่ะ เก่งเด้อนี่ เพิ่นหว่านข้าว หว่านข้าวเป็นแล้ว เฮ็ดนาเป็นแล้วนะคะ ภาพอาจสิเวียนหัวแหน่จักหน่อยนะคะทุกคน <laughs> ขออภัยนะคะ ก็มีบางช่วงนะคะ ที่แบบน้ำก็กำลังขังพอดีพอดีเลยค่ะทุกคน นะคะ คุณพ่อวิชัยนะคะ ถ่ายเพิ่นเทิงย่างแล้วก็ถ่ายไปนำย่างไปนำนะคะ อยู่คันไถนานะคะ ก็เลยจะเวียนหัวแหน่จักหน่อยนะคะเนาะ ให้ผู้เฒ่าถ่ายให้ค่ะ แบบว่าอยากเบิ่งนะคะ อยากเบิ่งว่าลำไยกับอ้ายชายที่ไปหว่านข้าวตอนนั้นน่ะเกิดดีบ่นะคะ เพิ่นว่าโอ๊ยเกิดดีงามคักเพิ่นว่านะคะ ก็งามแม่นความเพิ่นอยู่นะคะพู้นน่ะทุกคน ข้าวกำลังงามค่ะทุกคน โอ๊ยเสียดายนะคะ ถ้าตามกำหนดการแล้วนี่ลำไยต้องได้กลับบ้านแล้วเดะนี่ค่ะทุกคน ก็สิได้ถ่ายภาพบรรยากาศภาพทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากทุกคนเนาะค่ะเนาะ แต่พอดีบังเอิญว่ากำหนดการได้เลื่อนออกไปนะคะ โดยบ่มีกำหนดนะคะทุกคน <laughs> ก็เลยให้พ่อนะคะพ่อวิชัยถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ๊ยอ้ายชายนี่เก่งแรงเด้อค่ะหว่านข้าวเป็นนะคะ เกิดข้าวเกิดนะคะ ก็พอดีล่ะค่ะทุกคนนี่ โอ้ย <laughs> เวียนหัวลำไยก็ยังเวียนหัวค่ะทุกคนพ่อเพิ่น เพิ่นย่างไปนำนะคะแล้วก็ถือโทรศัพท์ถ่ายไปนำนะคะทุกคน ได้เห็นส่ำนี้ก็ดีใจแล้วค่ะทุกคน ได้เห็นส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วเนาะ ข้าวกำลังงามค่ะ ถือว่าโอเคใช้ได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวคันมีเวลานะคะอันนี้แม่วันนี้ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็บริเวณเถียงนาร้างนะคะทุกคน นี่แหละหม้องนี้แหละลำไยกับอ้ายชายว่าสิมาปรับปรุงเฮ็ดใหม่นะคะหม้องเถียงนาร้างนี่แม่วันนี้ นะคะโอ้ข้าวงามคักค่ะทุกคนปีนี้ พอดีพอดีเลยนะคะฝนก็มาตกใส่พอดี เพิ่นสิมีนาสองแบบนะคะอันนี้จะเป็นนาทุ่งโนนนะคะข้าวกลางแล้วก็ ข้าวใหญ่นะคะข้าวใหญ่สิอยู่แถวห้วยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยทุกคนพู้นน่ะ เขียวงาม สวยๆเลยค่ะ โอ้แสดงว่าหว่านข้าวเฮ็ดนาเป็นแล้วอะค่ะทุกคนอ้ายชายเรานะคะเนาะ ขอบคุณคุณพ่อวิชัยนะคะเนาะที่ถ่ายภาพบรรยากาศ ให้เบิ่งนะคะ ก็ได้มาเที่ยวชมไร่ชมนานำกันค่ะทุกคนผลงานของลำไยกับอ้ายชายนะคะพากันหว่านข้าวนี่ล่ะค่ะผลงาน งามค่ะทุกคนงาม <laughs> ก็พอดีช่วงนั้นนะคะเนาะกลับไปบ้านก็พอดีได้ไปหว่านข้าวพอดีค่ะทุกคนพู้นน่ะ นะคะโอ้พ่อวิชัยถ่ายให้เบิ่ง นะคะก็สิให้เพิ่นถ่ายเป็นระยะๆให้เบิ่งเนาะค่ะแต่ว่า เวียนหัวจักหน่อยหนึ่งนะคะมือใหม่นะคะ คุณพ่อเพิ่นก็น่ารักน่ารักเด้อค่ะลำไยบอกว่าถ่ายมาให้เบิ่งแหน่เด้อนะคะลำไยว่าเพิ่นก็ถ่ายมาให้เบิ่งนะคะเนาะ น่ารักมากๆค่ะคุณพ่อวิชัยกับคุณแม่วันนี้เนาะค่ะเนาะน้องสาวน้องนกก็น่ารักถ่ายน้องหมาส่งจากทางบ้านมาให้เบิ่งค่ะลำไยก็เบิ่งไปก็ยิ้มไปแบบมีความสุขสุดๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอยู่บ้านนะคะกลับมาที่บ้าน นะคะอยู่ชลบุรีเฮานะคะทุกคนเบิ่งพู้นน่ะอ้ายสมชาย กับแม่โกโก้ก็คือเก่าค่ะทุกคน หลังเลิกงานนะคะลำไยก็ เลิกงานแต่ว่าอ้ายชายเพิ่นหยุดแต่ว่าก็เข้าไปเคลียร์งานไปเฮ็ดงานก็ส่ำว่าบ่ได้หยุดหั้นล่ะค่ะทุกคนก็เลยมาพร้อมกันนะคะเลิกพร้อมกัน มาฮอดก็ทุ่มกว่าอีกคือเก่านะคะทุกคน ก็มีของฝากนะคะ มีของฝากมาให้โกโก้เหมือนเดิม ดูสิ โกโก้ชอบใจกระดิกหางดิกๆแต่ว่าพ่อชอบแกล้งนะคะเอ๊ยมาแกล้งลูกแท้น้อเพิ่นบ่หั้นลูกเครียดแล้ว เออ เอ๊ยค่ะทุกคนพ่อลูกเพิ่นมักแกล้งกันนะคะอ้ายชายเพิ่นก็ได้นี่แหละค่ะของโปรดนะคะของแม่โกโก้นะคะเพิ่นมักกินปิ้งตับนะคะปิ้งตับปิ้งหมูปิ้งไก่นะคะแบบปิ้งแบบเอาธรรมชาติธรรมชาติบ่ใส่ เครื่องปรุงเครื่องเทศหลายนะคะเพิ่นมักแบบ รสชาติธรรมชาตินะคะ พ่อเพิ่นบอกว่าเร็วไปขึ้นที่เตียงเร็ว ขึ้นที่เตียงสวยๆนะคะแม่จะได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูว่าซั่นพ่อเพิ่นว่า เออ โกโก้ไม่สนใจค่ะตอนนี้โกโก้สนใจอาหารในมือพ่ออย่างเดียว <laughs> เบิ่งแหน่ค่ะเอ้ยเพิ่นอั่นคุมกินนะคะคุมกัด คันเอาไอ้ ซุมตับปิ้งซุมหมูปิ้งนะคะไก่ปิ้งให้เพิ่นนี่เพิ่นมักกินได้ตลอดค่ะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นพวกขนมนี่เพิ่นสิบ่ค่อยกินคือเก่าเดะค่ะ พวกขนมต่างๆที่เพิ่นเคยกินกับเด็กน้อย3ตัวนั่นเนาะค่ะเนาะ แต่เก่านี่พากันกินดีดีนะคะญาดกันกิน แต่ตอนนี้เอาให้กินบ่กินค่ะทุกคนก็เลยต้องซื้อตับนี่ล่ะค่ะปิ้งตับปิ้งไก่ หมูปิ้งจั่งซี้น่ะค่ะมาฝากเพิ่น ข้าวก็บ่กินเด้อค่ะ พ่อเพิ่นสิลองเอาข้าวเหนียวให้กินเพิ่นก็บ่กินแหมค่ะ <laughs> เออนะคะเนาะนี่แหละค่ะทุกคนลำไยก็มาอัปเดตนะคะน้องหมา แม่โกโก้นะคะให้ทุกคนได้รับชมค่ะทุกคน ชมกันเพลินๆเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ลำไยอาจจะ บ่ค่อยมีเวลาหลายนะคะเพราะว่าโรงแรมก็สิเปิดแล้วนะคะแล้วก็เตรียมงานเตรียมเอกสารนู่นนี่นั่นเนาะค่ะทุกคน นะคะ พู้นน่ะเฮ้ย โกโก้อร่อยไหมคะหือ <laughs> คุณพ่อก็ชอบแกล้งโกโก้นะเนี่ยพ่อสมชายอะเดี๋ยวโกโก้ก็งอนหรอกเนาะโกโก้เนาะโกโก้กำลังอร่อยสุดๆเลยนะคะทุกคนเบิ่งพู้นน่ะ เอ๊ย ได้กินของโปรดของแซ่บนะคะ น่ารักนะคะทุกคน เห็นนี่แหละค่ะ เราเห็นเพิ่นกินข้าวได้นะคะ กินอันนั้นอันนี้ได้ เราก็ดีใจไปนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มักเดะค่ะ เห็นเพิ่นมีความสุข เราก็มีความสุขไปนำเพิ่นค่ะทุกคน อ้ายชายก็ โอ๊ย น่ารักนะคะ จิตใจดี มีเมตตานะคะ เฮ็ดนำน้องหมาดีดีค่ะทุกคน รู้จักหยอก รู้จักเฮ็ดนำเพิ่นน่ะแหมค่ะทุกคน <laughs> ลำไยก็มีหน้าที่ถ่ายบันทึกภาพนะคะอย่างเดียว <laughs> แต่เราก็ผูกพันนำเพิ่นเด้อค่ะทุกคน ผูกพันนำเพิ่นเนาะ เราเล่นนำเพิ่นซุมื้อซุมื้อก็เกิดความผูกพันนะคะ น้องหมาอั่นอยู่บ้านนี่สิลืมบ่น้อทุกคน ถ้าลำไยกับอ้ายชายกลับบ้านไปนี่ เจ้าลาเต้คาปูกะแลงน้อยนี่สิลืมบ่น้อค่ะ แต่เพิ่นคงสิบ่ลืมดอกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ประมาณเดือนกว่านะคะ เดือนกว่าแล้วนะคะที่เพิ่นกลับไปอยู่บ้านนะคะทุกคน ก็คือจั่งว่าโดนโดนเด้อค่ะเนาะ ลำไยรู้สึกว่าโดนมากเลย แบบนานมากแล้วค่ะระยะเวลา แต่นับแล้วก็ประมาณเดือนกว่านะคะ เล่นกับพ่อ พ่อบอกว่าหมดแล้ว กินแค่นี้พอนะโกโก้ กินเยอะไม่ดี <laughs> โกโก้ยังไม่อิ่มแน่ๆ เลยเนี่ย เดี๋ยววันหลังก็กินใหม่นะ อ้ายชายก็กลับดึกซุมื้อนะคะ วันหยุดจั่งซี้ก็ไปเฮ็ดงานค่ะทุกคน เพิ่งได้หยุดตอนที่อยู่กับลำไยเมื่อวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ที่ว่าไปเที่ยวภูเขานั่นแหละค่ะทุกคน อยู่ระยอง หยุดนะคะ พอหยุดแล้ว หยุดมื้อเดียวนะคะทุกคน หยุดแล้วก็พากันไปเที่ยวนะคะ มาบ้านก็พากันเมื่อยแหละ แอแลนอนนะคะ ที่จริงแล้วเพิ่นสิหยุดจันทร์อังคารนะคะ แต่ว่าเพิ่นผัดไปเฮ็ดงานนะคะ มีงานเข้าตลอดนะคะ มีอาหาร มีไฟ มีงานด่วนจั่งซี้เพิ่นก็ไปนะคะ ก็ส่ำว่าบ่ได้หยุดเนาะ อ้ายชายเพิ่นก็เลยรู้สึกเพลียแล้วก็เมื่อยนะคะ คันมื้อใดเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานหรือบ่ได้ตื่นเช้าหรือพักผ่อนเพียงพอน่ะ เพิ่นสิร่างกายโอเคเลยเดะค่ะ ร่างกายดีมาก หน้าตาสดชื่นแจ่มใสเลยล่ะค่ะ แต่เพิ่นก็เก่งเนาะค่ะ อ้ายชายเพิ่นเก่งเก่งเดะลำไยว่า นะคะ ขนาดเพิ่นร่างกายนะคะ แบบว่าเพิ่นก็คือที่ลำไยเคยว่าเนาะค่ะเนาะ ร่างกายเพิ่นก็เป็นเส้นเลือดในสมองนะคะ ตีบตันนะคะ แต่เพิ่นเก่งมาก แบบต่อสู้มาได้ฮอดทุกมื้อนี้ แล้วก็เฮ็ดงานหนักกว่าคนปกติอีกค่ะทุกคน แบบว่า โอ้ สุดยอด นับถือเพิ่นเลยค่ะทุกคน เฮ็ดงานหนักกว่าคนปกติ แบบบ่ได้หยุด เพิ่นก็ใจสู้นะคะทุกคน เนี่ย เฮ็ดให้ตอนนี้เพิ่นเริ่มสิเป็นปกติแล้วนะคะ การย่าง การเดิน การหยังเพิ่นเนี่ย เริ่มสิกลับมาเป็นปกติ แต่ถ้าเพิ่นบ่ได้เมื่อยนะคะ มื้อใดเพิ่นบ่เมื่อยบ่หยังจั่งซี้ ร่างกายเพิ่น เพิ่นก็สิย่างเกือบปกติแหละค่ะทุกคน แต่ว่าถ้ามื้อใดที่เพิ่นเมื่อย เพิ่นยืนหลายนะคะ เพิ่นก็สิย่างแบบบ่ค่อยอันนี้ปานใดนะคะทุกคน นี่แหละก็ขึ้นอยู่กับการพักผ่อนนะคะ การทำงานนะคะ นี่แหละ ลำไยคิดว่า เพราะว่าเกี่ยวกับเส้นเลือดเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นนำพวกเส้นเอ็นหรืออิหยังซี้ ที่จริงมันบ่แม่นเส้นเอ็นเส้นขา อันพวกไอ้เส้นอิหยังเรานี่ก็คือว่า เราแค่เฮ็ดออกกำลังกายให้เอ็นให้อิหยังของเรานี่บ่ได้เสื่อมนะคะ ให้แบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ข้อเอ็นข้อเส้นน่ะแหมคะ เราก็ต้องแบบว่าเฮ็ดกายภาพบำบัด แบบว่าเฮ็ดออกกำลังกายทุกมื้อทุกมื้อ อันนี้มันสิบ่ขึ้นกับอันนี้ มันสิขึ้นกับเส้นเลือดเราอย่างเดียว ถ้าเลือดเรานี่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆ เพียงพอนะคะ ร่างกายเราก็สิเป็นปกติ แล้วก็สิแข็งแรง แล้วก็ย่างได้เป็นปกติจั่งซี้หั้นแหมคะทุกคน นั่นแหละ โดนๆ นะคะ ก็ได้พากันไปนวดไปหยังนะคะทุกคน อ้ายชาย สุดยอดเลยค่ะ อ้ายชายนี่ นี่แหละค่ะ การทำความดีของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นรักสัตว์นะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้นั้นผู้นี้นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นนี่ร่างกายแข็งแรงไวนะคะ แข็งแรงเร็วนะคะ ไปไสนี่ ผู้นั้นผู้นี้ก็ถามก็ว่า โอ้ย ดวงดีโชคดีมากนะคะทุกคน ที่ยังแบบว่าช่วยเหลือตัวเองอิหยังได้นะคะ ก็ถือว่าสุดยอดเลยค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ก็เว้าสู่กันฟังนะคะทุกคน อ้ายชายเพิ่นฮักนะคะ ฮักน้องหมา ฮักแม่โกโก้นะคะ ฮักนางน้อยสามโตนะคะ คิดฮอดนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นพร้อมเด้อค่ะทุกคน ฝันเห็นน้องหมา ฝันเห็นเจ้าลาเต้ คาปูกะแลงน้อย เพิ่นว่า สงสัยคิดฮอดแฮง เพิ่นว่า <laughs> จนว่าฝันเห็นน้องหมาน่ะแหมค่ะทุกคน เฮ้ย นะคะ นี่แหละค่ะ ความรักความผูกพันนะคะ ของคนนะคะ คนเลี้ยงนะคะ ของพ่อกับลูกนะคะ เป็นอิหยังที่ลึกซึ้งนะคะทุกคน ลึกซึ้งแบบบรรยายบ่ถูกนะคะ เป็นอิหยังที่แบบ บ่สามารถที่จะอธิบายเป็นคำเว้าได้ให้มันลึกซึ้งนะคะทุกคนเบิ่งพู้นน่ะ <laughs> เพิ่นงอนพ่อบ่บัดทีนี้ ฮะ โกโก้โกโก้ทำไมนอนอย่างนั้นล่ะคะลูกหือ เออ กินอิ่มแล้วก็นอนเนาะทีนี้นอนหลับเนาะเดี๋ยวพ่อสมชายก็จะได้ไปอาบน้ำนอนนะคะ เออตอนนี้ดึกแล้วพรุ่งนี้พ่อสมชายก็ต้องตื่นแต่เช้านะคะ ตื่นแต่เช้าอีกคือเก่าค่ะทุกคน นะคะ ตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงานขนาดวันหยุดนะนี่ค่ะทุกคน เออ <laughs> เออ นะคะเนาะเนาะโกโก้โกโก้ให้กำลังใจพ่อหน่อยนะลูกนะ เออให้กำลังใจพ่อสมชายด้วย กระดิกหางดิกๆนะ แต่เพิ่นก็น่ารักนะคะทุกคนเวลา อ้ายเพิ่นขี่รถนะคะกลับมาฮอดบ้านจั่งซี้นะคะ เพิ่นสิแล่นไปลัดอยู่ตรงปากซอยเลยเดะค่ะทุกคนทางแยกนี่สิแล่นรู้เลยว่าจำเสียงรถพ่อเพิ่นได้นะคะ เพิ่นก็สิฟ้าวแล่นไปนะคะเห็นรถแล้วก็กระดิกหางดิกๆแล้วก็แล่นนำหน้ารถเดะค่ะเออแล่นนำหน้าเออมาฮอดเรือนเลยค่ะลำไยก็แฮ่งย้านอันเหยียบเพิ่นหั้นแหมค่ะทุกคนเพิ่นก็แล่นมักแล่นลำไยก็เหลียวบ่เห็นเนาะก็รอลุ้นก็ลุ้นว่าซั้นให้อ้ายขับค่อยๆนะคะเออค่อยๆขับแบบ บ่เห็นนะคะลำไยก็เหลียวบ่เห็นน้องหมาเพิ่นสิมักแล่นนำหน้ารถหั้นแหมค่ะทุกคน <laughs> เออเพิ่นดีใจนะคะเออดีใจว่าพ่อกับแม่มาเออแล่นมารับนะคะพอมาฮอดแล้วก็มากระโดดขึ้นเตียงตรงนี้แหละค่ะทุกคน เออกระโดดขึ้นเตียงนะคะกระดิกหางดิกๆท่าเรานะคะเออเสร็จแล้วลำไยเปิดประตูไปก็ไปลูบหัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะเออไปลูบหัวเพิ่นเล่นกับเพิ่นเพิ่นก็เอ้ยดีใจ เออ นะคะ นี่แหละค่ะทุกคนความน่ารักนะ <laughs> ความน่ารักของน้องหมา นี่แหละค่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะเนาะภาพรวมของ น้องหมานะคะ3ตัวจากทางบ้านนะคะเจ้ากะแลงน้อยนะคะคาปูชิโน่แล้วก็ลาเต้นะคะเออ น้องสาวส่งมาให้เบิ่งนะคะแล้วก็เป็นคลิป ของพ่อวิชัยนะคะนาหว่านที่อ้ายชายนะคะกับลำไยไปหว่านช่วยกันนะคะอู้ยแบบภูมิใจมากเลยค่ะข้าวเกิดดีคักนะคะเป็นปีแรกนะคะที่เรา เฮ็ดข้าวนะคะเออไปหว่านนะคะ ครั้งแรกของอ้ายชายนะคะที่เพิ่นไปหว่านข้าวแล้วข้าวเกิดดีดีนะคะเออดีใจคักภูมิใจหลายนะคะ <laughs> เออแล้วก็นี่แหละค่ะแล้วก็รวมคลิปของน้อง หมานะคะเจ้า โกโก้นะคะเออ อาจสิยาวแหน่จักหน่อยนะค่ะทุกคนลำไยก็เอามารวมกันนะคะเนาะ เล่นอยู่หน้าบ้านนะคะ เฮาก็เล่นเป็นหมู่เพิ่นนะคะ ให้เพิ่นรู้สึกว่า เออ ยังมีหมู่มีเจ้าของนะคะ มีพ่อกับแม่เล่นนำ เฮาก็มีเวลาให้เพิ่นจั่งซี้แหละค่ะทุกคน มีเวลาให้น้องหมาก็คล้ายๆ เฮาเลี้ยงลูกเนาะค่ะเนาะ เฮาแบบกลับจากที่ทำงาน กลับจากหยังแล้ว เฮาก็ต้องมีเวลาให้ลูกนะคะ มีเวลาให้กับสัตว์เลี้ยงเฮานี่ล่ะค่ะ ก็คือจั่งลูกนะคะ เฮาเลี้ยงคือจั่งลูก ฮักคือจั่งลูกเลยนะคะทุกคน นะคะ เล่นกับเพิ่น มีเวลาให้เพิ่นว่า โอ้ ยังมีพ่อมีแม่ ยังมีเจ้าของนะคะ เล่นนำจั่งซี้นะคะทุกคน ลางเทื่อปล่อยเพิ่นอยู่บ้านผู้เดียวเบิดมื้อเนาะค่ะ เพิ่นก็สินอนเหงาอยู่เบิดมื้อเลยเนาะค่ะเนาะ ไปหาแล่นเล่นหม่องนั้นหม่องนี้ นี่พ่อบอกว่า ไหนซิ มาดูซิเนี่ย โอ้โห เริ่มซนแล้ว ซน อยากกินอะไรนะ อยากกินปิ้งตับอีกเหรอคะ พ่อบอกว่า กินเยอะไม่ได้ กินแค่นี้พอ เดี๋ยวอ้วน แต่เพิ่นหุ่นดีเด้อค่ะทุกคน เพิ่นหุ่นดีแบบ คือจั่งเป็นสาวอยู่นะคะ คือจั่งบ่เคยมีลูกจักเทื่อนี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นหุ่นเฟิร์มมากเลยค่ะ แม่โกโก้นี่ ขนาดลูกหกแล้วเด้อค่ะ <laughs> ลูกหกตัวนะคะ ลูกหกตัวแล้วเนาะโกโก้เนาะ นี่แหละค่ะทุกคน บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะ โกโก้ เดี๋ยวไปนอนนะลูกนะ ค่ำแล้ว มืดค่ำแล้วเนาะ ไปนอน พ่อกับแม่ก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะทุกคน นะคะ โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ลำไยขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ หลับฝันดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย